ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมที่ดูอยู่ที่รัสเซียทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราจะมาตอบคลิป Q&A นะครับ คนแรกที่ถามมาพี่เคยดู18บวกกี่ครั้ง เราจะไม่พูดถึงคำถามนี้ครับ ผ่านไปเลย แล้วคนต่อไป มาทำไมต้องชื่อว่าแจ็คฟุตบอล อ๋อเขาก่อนใช้เล่นฟุตบอลครับ แต่ตอนนี้ไม่เล่นแล้วครับ โควิดแล้วครับทำไมต้องเล่น Free Fire เพราะว่าก็หยุดโควิดเหมือนกันเลยต้องเล่น Free Fire นะทำไมถึงอยากทำคลิป ก็อยากทำครับ มันเป็นชีวิตประจำวัน ตู่จะลาออกไหมคิดไงกับตู่ เอออันนี้ไม่พูดนะครับ อายุเท่าไหร่11ครับ มีตังเปล่า มีครับ พ่อชื่ออะไร แม่ชื่ออะไรไม่พูดนะครับ เรียนที่ไหน เซนคาเบียนครับ ดูช่องอะไรบ้างก็เยอะครับ เยไก่สไลเดอร์บี้เดอะสกา อีพิกไทม์อะไรประมาณนี้ โหลดได้ดีเมตรจำไม่ค่อยได้ครับ มีแฟนยังไม่มีครับ มีผัวยังไม่มีครับ มีสัตว์เลี้ยงอะไร ไม่มีครับ ขี้ล้างตุดเปล่า ล้างครับ ขอยืมตังค์หน่อย เอ้ย ผมไม่ค่อยมีเงินครับ จะคิดจะหาแฟน ไม่หาครับ ทำไมต้องนั่งพิมพ์ตอบหมดเปล่า ขี้แตกล่าสุดตอนไหน ไม่เคยทำนะครับ ทุกอย่างผมบอกไม่เคยดูครับ เฮ้ยครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แต่ผมไม่ได้โกหกนะ ผมอาจจะหยุดขำเพราะว่ามันคำถามมันตลกแต่ผมก็ตอบตามจริงนะ ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ Subscribe และกดกระดิ่งกิ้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 งแล้วกดติดตามช่องที่แน่จากฟุตบอลด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ